มีไดโนเสาร์ไม่ดีอยู่สินะ ฉันไม่ชอบรังแกเพื่อนที่อ่อนแอกว่าหรอก แล้วฉันก็เกลียดพวกที่ชอบรังแกเพื่อนที่อ่อนแอกว่าที่สุดเลยด้วย เจ้า ทีเร็กซ์ โกหกนะคะ
Pink Playroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย ไดโนเสาร์จอมป่วนกับเพื่อนรักนะคะ เป็นเรื่องของเจ้าทีเร็กซ์คนใจร้ายคนเดิมอีกแล้วค่ะ แต่ว่าครั้งนี้นะคะ มันก็ไปแกล้งคนอื่นจนตกลงไปในทะเลค่ะ แล้วมันก็ได้ไปเจอกับเพื่อนที่อยู่ในทะเลนะ ซึ่งถือว่าเป็นมิตรภาพที่ดีๆต่อกันมากๆตอนจบนะคะ มันอาจจะเศร้าสักเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าเพื่อนตัวนั้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องจากลานะคะ เราไปดูกันค่ะว่ามิตรภาพดีๆของทั้งสองตัวเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วก็จากกันอย่างไรค่ะ ไปดูรีวิว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย กาส กาส แย่แล้ว เจ้า ทีเร็กซ์ มานะคะ โอ้ เจ้า ทีเร็กซ์ หนีไปซะเจ้าพวกขี้ขลาดรีบหนีไปเร็ว ก่อนที่ฉันจะหักงอนะคะ โอ้ ดูเหมือนเจ้า ทีเร็กซ์ จะชอบแกล้งคนมากๆเลย มีหน้าผาอยู่ข้างหน้า หนีไปไหนไม่รอดแล้ว ค่อยๆ เจ้า ทีเร็กซ์ นะคะ ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ฝูงไตสไตราโคซอรัสค่ะ โอ้ แต่ว่ามันเหมือนจะพลาดท่านะคะ โอ้ แล้วมันก็ตกทะเลไปเอง ตู้มค่ะ ทำยังไงดี แล้วมันก็ค่อยๆจมลงไปนะคะ ทรมานจัง เจ้า ทีเร็กซ์ ค่อยๆจมสู่ก้นทะเลค่ะ และในตอนนั้นเองก็ดูเหมือนมีอะไรมาพยุงร่าง แล้วก็เอาเจ้า ทีเร็กซ์ นะคะ กลับขึ้นมาบนฝั่งค่ะ โอ้ เมื่อเจ้า ทีเร็กซ์ รู้สึกตัวก็เหมือนว่ามีใครกำลังเลียหลังของมันอยู่ด้วยนะ กินฉันไปก็ไม่อร่อยหรอก ฉันคืออีลาสโมซอรัส ถ้าฉันเลียแผลที่หลังของเธอแผลนี้จะหายอย่างรวดเร็วเลยนะ โอ้ มีคนมาช่วยด้วยนะคะ ก็เธอร้องว่าใครก็ได้ช่วยด้วยนี่นะ ขอบคุณนะ เจ้าทีเร็กซ์เพิ่งจะเคยพูดคำว่าขอบคุณเป็นครั้งแรกตั้งแต่มันเกิดมาค่ะ มันรู้สึกอบอุ่นและเมื่อได้พูดคำว่าขอบคุณในตอนนั้นเอง จอกเสียงท้องร้องของเจ้าทีเร็กซ์ก็ร้องเธอหิวใช่ไหมล่ะ อีลาสโมซอรัสนะคะ ก็ดำลงไปในน้ำแล้วก็หาของกินมาเป็นพวกหอยค่ะ เออ ฉันเพิ่งเคยกินหอยเป็นครั้งแรก ปกติเธอกินอะไรหรอ เออ ฉันกินลูกไม้สีแดง เจ้าทีเร็กซ์โกหก ลูกไม้สีแดงนั้นอร่อยกว่าไหม เออ ไว้เก็บมาให้ละกันนะโอ้ เขี้ยวกับเล็บของเธอสุดยอดไปเลย เธอคงจะแข็งแรงมากสินะ ฉันแข็งแรงมาก ในทะเลก็มีไดโนเสาร์ที่แข็งแรง แต่เขาเกเรนะ ชอบรังแกเพื่อนที่อ่อนแอกว่า แผลที่หลังของฉันน่ะก็ถูกไดโนเสาร์เกเรตัวนั้นกัดแหละ อีลาสโมซอรัสพูดอย่างเศร้าสร้อยค่ะ มีไดโนเสาร์ไม่ดีอยู่สินะ ฉันไม่ชอบรังแกเพื่อนที่อ่อนแอกว่าหรอก แล้วฉันก็เกลียดพวกที่ชอบรังแกเพื่อนที่อ่อนแอกว่าที่สุดเลยด้วย เจ้าทีเร็กซ์โกหกนะคะ จะว่าไปบนบกก็มีไดโนเสาร์ที่น่ากลัวแล้วก็เกเรชื่อทีเร็กซ์ใช่ไหมล่ะ โอ้ เจ้าทีเร็กซ์ก็บอกว่าฉันไม่รู้จักหรอก เจ้าทีเร็กซ์นะคะ ก็บอกว่าฉันโชคดีที่ได้เจอไดโนเสาร์ใจดีแบบเธอ เธอช่างเป็นเพื่อนที่แสนวิเศษจริงๆ อ๋อ เจ้าอีลาสมอนเตอร์นะคะ มองเจ้าทีเร็กซ์แล้วก็บอกว่าฉันโชคดีจริงๆ ที่ได้เจอเจ้าไดโนเสาร์ใจดีแบบเธอค่ะ เธอคงมีเพื่อนเยอะเลยสินะ ทีเร็กซ์บอกว่าฉันไม่มีเพื่อนหรอก อย่างนั้นฉันก็จะเป็นเพื่อนของเธอเอง พรุ่งนี้เราก็มาเจอกันที่นี่อีกนะ วันต่อมาเจ้าทีเร็กซ์และเจ้าอีลาสโมซอรัสนะคะ ก็เดินลงไปในทะเลตรงที่น้ำไม่ลึกด้วยกันค่ะ เล่นด้วยกัน วันต่อมาไดโนเสาร์ทั้งสองก็มาพบกันอีกนะคะ ถึงคราวที่เจ้าทีเร็กซ์จะพาอีลาสโมซอรัสไปดูสิ่งต่างๆบนบกบ้างค่ะ ทุกคนนะคะก็สนิทกันมากเลย สนิทกัน วันหนึ่งเจ้าทีเร็กซ์ออกไปเก็บลูกไม้สีแดง เมื่อฝูงสไตคะสไตราโคซอรัสกำลังนอนกลางวันเห็นก็ตกใจนะคะ อ้าวทีเร็กซ์นี่นาหนีเร็ว แต่ทีเร็กซ์นะคะมีท่าทีต่างไปจากทุกทีค่ะ ก็บอกว่าฉันเก็บลูกไม้สีแดงเสร็จแล้วก็จะจากไปค่ะ ก้าเจ้าทีเร็กซ์คำรามเสียงดังนะคะ เจ้าอีลาสโมซอรัสก็ไม่โผล่มาเกิดอะไรขึ้นนะ เจ้าทีเร็กซ์หอบลูกไม้สีแดงแล้วก็ได้แต่รอค่ะ รอหลังดวงอาทิตย์ตกนะคะ เจ้าอีลาสโมซอรัสค่อยๆว่ายน้ำมาใกล้ๆ วันนี้เอาลูกไม้สีแดงมาฝากนะ ช่วยด้วย ในขณะเจ้าอีลาสโมซอรัสกำลังจะว่ายเข้ามาถึงมันก็จมลงไปในน้ำค่ะ ตูมเสียงเจ้าทีเร็กซ์กระโดดลงไปในน้ำนะคะ ตรงจุดที่เจ้าอีลาสโมซอรัสจมหายไปค่ะ โอ้ เจ้าทีเร็กซ์นะคะ ก็อุ้มเพื่อนเจ้าอีลาสโมซอรัสขึ้นมาจากน้ำได้รับบาดเจ็บค่ะ ถูกไดโนเสาร์เกเรที่อยู่ใต้น้ำกัดจนมีบาดแผลตามตัวเลย ทำไมเจ้านั่นถึงโหดร้ายขนาดนี้ โอ้ แล้วเพื่อนนะคะก็ได้ bye bye ไปค่ะ ก็เศร้ามากเลยนะคะ เธอน่ะทั้งใจดีและเป็นเพื่อนที่แสนวิเศษของฉันอย่างไรล่ะ เจ้าอีลาสโมซอรัสพูดพร้อมยิ้มอย่างอ่อนโยน ณ ท้องทะเลในยามค่ำคืนที่เงียบสงัดเสียงร้องไห้ของเจ้าทีเร็กซ์ดังก้องเลยนะคะ จบแล้วล่ะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ